สวัสดีครับพบกับช่อง sportsnewTDED อีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณเราไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าว ปีศาจแดงรอชม รามุนฮอยลุนลุ้นมีชื่อเกมแมนยูพบฟอเรสต์แฟนบอลแมนยูมีลุ้นอาจได้เห็นรามุนฮอยลุนมีชื่อเป็นตัวสำรอง เกมพบฟอเรสต์สัปดาห์หน้า หลังสองนัดแรกพลาดช่วยทีมเพราะเจ็บหลังเดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่ารามุนฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กมีโอกาสที่จะมีชื่ออยู่ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้หัวหอกวัย ยี่สิบ ปีซึ่งย้ายมาจากอาตาลันตาในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทพลาดลงช่วยปีศาจแดงในเกมพรีเมียร์ลีก สอง นัดแรกเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บที่หลังติดตามตัวมาอยู่เดลิเมลเปิดเผยว่าเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงหวังว่ากองหน้าคนใหม่จะพร้อมเริ่มต้นฝึกซ้อมกับทีมและมีชื่อเป็นสำรองในเกมฟอเรสต์หลังทีมยังมีปัญหาเกมรุกที่ สอง นัดแรกเพิ่งทำได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นใน สอง เกมแรกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลสหนึ่งประตูต่อศูนย์และออกไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ศูนย์ประตูต่อสองนั้นเทนฮากต้องดันมาคัสเรดฟอร์ดไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแต่เจ้าตัวทำผลงานได้ไม่ดีเหมือนเวลาเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ